เจคอฟฟี่ดียังไงเจคอฟฟี่ไม่ได้เป็นกาแฟธรรมดานะครับบอกเลยว่าเจคอฟฟี่เนี่ยเป็นกาแฟที่อุดมด้วยคุณประโยชน์มากมายอันแรกเลยครับแน่นอนนะครับเป็นตัวที่ให้พลังงานกับร่างกายเจคอฟฟี่นอกจากเป็นกาแฟแล้วนะครับยังให้พลังงานกับร่างกายมากมายเลยนะครับอันที่2นะครับเป็นเรื่องของการช่วยในเรื่องผิวนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ ไม่ว่าจะไปไหนใครอยากจะมีผิวขาวใสวิ่งวิ่งเนี่ยต้องบอกว่าเจคอฟฟี่ช่วยได้แล้วข้อที่สามสำคัญที่สุดคือหลายคนอยากกระสุขภาพดีดูแบบผิวเนียนกระชับแล้ววอะไรล่ะครับที่ทำให้เจคอฟฟี่แตกต่างกับกาแฟยี่ห้ออื่นเรามีการคัดสรรเมล็ดพันธุ์นะครับกาแฟอย่างดีเลยครับหอมกลุ่นเอามาคั่วบดนะครับอันที่สองคือมีสารของโปรตีนนะครับจากนมถั่วเหลืองโดยตรงอันที่สามต้องบอกว่า ผมเองชอบตรงจุดนี้คงเคยได้ยินคำว่าอิลาสตินคอลลาเจนนะครับอิลาสตินคอลลาเจนซึ่งอยู่ใต้ผิวหนังเราแต่เรามีการเติมสารนะครับคือมีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ําลึกแล้วตรงนี้ช่วยนะครับช่วยในการสร้างอิลาสตินคอลลาเจนในผิวหนังเราช่วยทําให้ผิวเราเป่งตึงนะครับแล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้นนอกจากนั้นนะครับยังมีกูต้าไทโอนปกติเราก็ไปฉีดใช่ไหมครับแต่ตรงนี้บอกว่ากูต้าไทโอน อยู่ในกาแฟครับซึ่งทําให้ผิวเราเนี่ยสวยใสยและดูเต่งตึงขึ้นแล้วตัวกูต้าไทโออยังไม่พอนะครับยังมีแมงกานิสซึ่งแมงกานิสเนี่ยมันจะเป็นตัวแรกเป็นตัวเกลือแร่วิตามินนะครับซึ่งเอาเข้าไปในร่างกายเนี่ยสามารถทําให้ร่างกายเนี่ยมีการสื่อสารทั้งระบบสมองประสาทแล้วก็ร่างกายอย่างดี แล้วก็ยังมีโครเมียมนะครับในขบวนการเผาผลาญเราเนี่ยโครเมียมเนี่ยจะเป็นตัวสําคัญมากเลยครับซึ่งช่วยในระบบการเผาผลาญร่างกายทําให้เราผิวกระชับเดนเซอร์ขึ้นนะครับแล้วก็หุ่นเพียวกระชับนอกจากนี้นะครับมีวิตามิน B12 ซึ่ง B12 เนี่ย ช่วยส่งเสริมในเรื่องของเซลล์ประสาทนะครับเซลล์สมองแล้วก็กล้ามเนื้อทําให้เซลล์ประสาทสมองกล้ามเนื้อเนี่ยประสานงานกันทําได้ยงดีแล้วช่วยในการที่จะสร้างเม็ดเลือดนะครับนอกจากนี้มีวิตามิน B6 เป็นตัวที่สําคัญในการที่จะสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับตรงนี้บอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ย B6 เนี่ยช่วยได้เลยและที่สําคัญนะครับ มีสารที่ทดแทนความหวานที่เรียกว่าซูคาโรสนะครับตรงนี้บอกว่าเป็นสารที่ทดแทนความหวานธรรมชาติไม่ให้พลังงานกับร่างกายครับแล้วไม่ก่อให้เกิดมะเร็งไม่มีสารกันเสียการบูดนะครับเพราะฉะนั้นเราทานแบบสบายใจมากๆเลยนะครับเราเป็นทีนวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชงใส่น้ํา100มิลลิลิตรได้เลยนะครับหลังจากละลายเรียบร้อยแนละ้วก็สามารถดื่มได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับบอกเลยนะครับว่าเจคอฟฟี่เหมาะสําหรับคนที่ต้องการดูแลรักสุขภาพอย่าง